ครับในวันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าที่บริเวณร้านขายทุเรียนแห่งนี้แหละนะครับได้ประสานผ่านมาทางผม ซึ่งให้ผมนั้นช่วยเป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงของสังคมที่จะติดตามหาทรัพย์สินที่ทำตกหล่นหายไว้นะครับและในขณะนี้แม่ค้าพ่อค้าซึ่งขายทุเรียนได้สามารถเก็บทรัพย์สินนั้นเอาไว้ได้จึงขอให้ผมนั้นช่วยเป็นสื่อกลางในการติดตามหาเจ้าของเพื่อให้เจ้าของนั้นได้รับสิ่งที่ทำตกหล่นหายนั้นกลับคืนไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านทุเรียนแห่งนี้กันนะครับ พี่สวัสดีครับ
จ้า
พี่เป็นแม่ค้าทุเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นพี่มีอะไรอยากให้รับใช้หรือช่วยเหลือเหรอครับ
ก็มีอันนี้จะให้ช่วยตามหาเจ้าของอะค่ะ พอดี เขาทำร่วงจากรถเมื่อเช้านี้
หมายถึงว่าเมื่อเช้าช่วงกี่โมงครับ
ช่วงประมาณเดี๋ยวหนูดูก่อนนะ ประมาณบ่าย 2กว่า
ครับคือพี่เจอเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนนั้น
มันเป็นรถยนต์นะคะ เป็นรถยนต์วิ่งมา แล้วก็วิ่งเร็วมาก
จำได้ไหมครับเป็นรถรุ่นอะไรฮะ
จำไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีหลายคัน
รับ ครับ
แล้วก็ เป็นถุงอันเนี้ยปลิวร่วงลงมาแล้วเงินก็ปลิว
ถุงยังไงพี่ขอถือหน่อยฮะ
เงินก็ปลิวเต็มเลย
หมายถึงว่าถุงเนี้ยปลิวหล่นลงมาจากรถเลยเหรอครับ
หล่นลงมาแล้วก็ถุงมันเปิดด้วยค่ะแล้วเงินมันปลิว
ครับ ครับ
หนูก็เลยวิ่งเก็บ กับลูกค้า มีลูกค้าช่วยเก็บด้วย
เอาแล้วดังแล้ว
ครับ ก็ทั้งหมดมี
ตอนนี้ที่หนูนับไว้มันมี 4,760 บาท
ครับ ก็คืออยากให้ตามหาเจ้าของ
ใช่
หากผู้ที่เห็นข่าวแล้วก็ให้มาขอรับคืนได้ที่พี่เนาะเอาหลักฐานมารับคืนได้ที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ โอเค แป๊บนึงพี่ก็เอาเงินออกมานับหน่อยดิครับ
อันนี้ลูกเท่าไหร่
ครับ
ทุเรียน
เอานะครับเดี๋ยวทำก่อน
4,760
แล้
แป๊บนึงพี่ชูขึ้นหน่อยครับ
วจะให้ผมไปไว้ที่ ถ้ายังไม่มาให้ผมไปไว้กับตำรวจไหมครับ
ได้ครับพี่
แล้วให้ร้อยเวรบันทึกประจำวันไว้
ครับ ครับ เดี๋ยวเบื้องต้นพี่จะนำไปแจ้งความที่โรงพักแล้ว
ตอนเย็นนะคะตอนปิดร้านอ่ะ
ตอนเย็นครับปิดร้านก่อน
ครับ
ปิดร้านหนูว่าจะไปไว้ที่ร้อยเวร
ผมว่าจะไปที่ร้อยเวร
ครับ ก็คือว่าเดี๋ยวคนที่เป็นเจ้าของเงินให้ไปติดต่อรับที่
ลูกละ80 บาทเรียกกันเลยครับ
ให้ไปติดต่อที่ร้อยเวรดีกว่า
สถานีตำรวจภูธรตำบลนาจอมเทียนนะครับ
ไม่เละไม่เละเดียว
ค่ะ
ครับ พี่ขออีกทีได้ไหมครับขอ
ไม่ได้
ชูกันขี้ให้หน่อยนะครับ
4,760
ครับ แป๊บนึงนะพี่ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นโฉมหน้าแม่ค้าใจบุญนะครับแม่ค้าใจดีที่ต้องการอยากจะคืนเงินให้กับผู้เป็นเจ้าของนะครับผู้ใดที่เป็นเจ้าของเงินจำนวนดังกล่าวก็สามารถติดต่อขอรับคืนได้ที่สถานีตำรวจภูธรตำบลนาจอมเทียนนะครับ พี่ครับผมขอถามอะไรอย่างเลยไหมครับ
ครับ
ในเมื่อพี่เจอเงินแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเห็นกับพี่ด้วยอย่างเงี้ยทำไมพี่ถึงไม่เก็บเอาไว้ใช้เองขอความรู้สึกจริงๆอยากรู้ว่า
ก็ไม่อยากได้อะค่ะ ก็กลัวแบบ
กลัวคนอื่นเดือดร้อนครับเขาจะต้องไป
ใช่
ครับ
ใช้แทนคนอื่น
หนูคิดว่าเขาจะน่าจะเป็นลูกน้องบริษัท
เป็นเงินบริษัท
น่าจะเป็นเงินจากบริษัทที่หล่นหาย
ใช่ หนูว่า
เขาใส่ซองอย่างเงี้ยเงินบริษัท
หนูคิดว่าเขาว่าเป็นพนักงานแน่นอน
ครับ
เป็นเดือนหมดเลยแล้ว
เขาจะต้องเอาเงินไปให้บริษัทอะ
พอ
ถ้าเขาไม่เอา
ครับ
ถ้าเขาไม่มีเงินไปให้อ่ะ ก็เดี๋ยวหัวหน้าเขาจะหาว่าเขาโกงมั่งหรือว่าก็โดนหักเงินเดือนอย่างเงี้ยแหละ
ครับ ครับพี่ก็เลยคิดที่จะรีบตามหาเจ้าของมาคืน
ใช่
ครับ
หนูมั่นใจว่าเงินบริษัทแน่นอน
ครับ นี่นะครับใครผ่านมาซื้อทุเรียนร้านนี้นะครับหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับก็ให้รู้ไว้นะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าร้านนี้มีจิตใจเช่นไรนะครับก็ทุกท่านก็ดูเอานะครับนี่นะครับก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะกันได้นะครับที่ หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลนาจอมเทียนนะครับขายทุกวันไหมครับพี่
ทุกวันค่ะ
ทุกวันครับ
ครับริมถนนสุขุมวิทนะครับ นี่นะครับก็เป็นโฉมหน้าพ่อค้าแม่ค้าใจบุญนะครับแล้วก็มี ความซื่อสัตย์นะครับที่ได้เก็บเงิน แล้วก็ไม่ได้หวังที่จะนำเงินนั้นไปเป็นของตัวเองนะครับกลับให้ทางสื่อมวลชนนั้นติดตามหาเจ้าของให้มารับคืนเงินนี้กลับคืนไปเพราะไม่ทราบว่าเจ้าของเงินนั้นอาจจะได้รับความเดือดร้อนอยู่หรือเปล่าในเวลานี้นะครับ ก็ต้องขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าขายทุเรียนบริเวณหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลนาจอมเทียนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ